สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมสมัชชาปฏิรูประดับชาติครั้งที่ 2 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ ผมนายปฏิรูป ขอรับอาสาพาทุกท่านมารู้จักกับกิจกรรมต่างๆ ภายในงาน เชิญตามผมมาทางนี้ได้เลยครับ กรณีที่ท่านเดินทางโดยรถส่วนตัว สามารถเข้างานได้ทางล็อบบี้ชั้นหนึ่ง และสามารถเดินเลี้ยวขวาขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นที่ 2 ซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่จัดงานทั้งหมด หรือหากท่านเดินทางโดยรถไฟฟ้า สามารถเดินทางเข้างานได้ทาง Welcome Hall บริเวณชั้น 2 ได้เลยครับ เมื่อมาถึงชั้นที่ 2 ท่านจะพบกับจุดแลนด์มาร์คแสดงสัญลักษณ์ของงาน บริเวณใกล้ๆกัน ท่านก็จะเห็นเคาน์เตอร์บริการข้อมูลและเอกสาร หรือ Document and Information Service หรือ DIS คือจุดอำนวยความสะดวก และเป็นจุดที่เราจะต้องมารับเอกสารตลอดการประชุมทุกวัน แต่ก่อนอื่น ขอให้ท่านลงทะเบียนก่อนนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายนิดเดียว เพียงท่านแสดงหนังสือเชิญที่มีแถบบาร์โค้ดหรือแจ้งชื่อพร้อมหน่วยงานที่สังกัดแก่เจ้าหน้าที่ณจุดลงทะเบียนทางด้านขวามือของท่าน แต่ขอความกรุณาทุกท่านเข้าแถวตามลำดับของแต่ละรหัสด้วยนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จ ท่านจะได้รับถุงใส่เอกสารการประชุม และขอให้ท่านแขวนป้ายชื่อคล้องคอก่อนเข้างานนะครับ ป้ายชื่อคล้องคอนี้สำคัญมาก มีผลต่อการเข้าร่วมการพิจารณาร่างมติในห้องปฏิรูป 1 และห้องปฏิรูป 2 สำหรับผู้แทนกลุ่มเครือข่ายที่มีการทำความเข้าใจเนื้อหา และมีการจัดเวทีรับฟังความเห็นต่อร่างมติมาก่อนแล้ว ท่านอื่นๆที่สนใจสามารถติดตามความเคลื่อนไหวจากห้องปฏิรูป 1 และห้องปฏิรูป 2 ได้ โดยจะมีการถ่ายทอดสดไปให้ชมในห้องสานสัมพันธ์เครือข่าย หรือตามจุดที่มีการถ่ายทอดสดได้ตลอดเวลา และนี่ก็คือห้องปฏิรูป 1 และห้องปฏิรูป 2 ครับ โดยห้องปฏิรูป 1 นี้จะใช้สำหรับพิธีเปิดปิด การปาฐกถาของผู้ทรงคุณวุฒิ การรับรองระเบียบวาระการประชุม และการพิจารณาตามระเบียบวาระการประชุม เพื่อหาข้อเสนอหรือข้อมติ โดยจัดสรรที่นั่งให้กลุ่มเครือข่ายละ 3 ที่นั่ง ถัดมาจะเป็นห้องปฏิรูป 2 ใช้สำหรับการพิจารณาตามระเบียบวาระการประชุม เพื่อหาข้อเสนอหรือข้อมติ โดยจัดสรรที่นั่งให้กลุ่มเครือข่ายละ 2 ที่นั่ง ในการหาที่นั่ง กรุณาดูก่อนว่าท่านได้รหัสอะไร โดยรหัส E คือผู้ทรงคุณวุฒิ A คือตัวแทนจังหวัด S คือเครือข่ายประชาสังคม ประชาชน K คือเครือข่ายวิชาชีพ วิชาการ P คือเครือข่ายภาครัฐ การเมือง และ O คือผู้สังเกตการณ์ ผู้สังเกตการณ์ก็คือผู้ที่แสดงความจำนงขอเข้าร่วมสมัชชา และคณะกรรมการเห็นควรเข้าร่วมสมัชชาในฐานะผู้สังเกตการณ์ โดยมีการแจ้งลงทะเบียนล่วงหน้าภายในระยะเวลาที่กำหนดครับ ที่นั่งก็จะเรียงเป็นแถวตามตัวอักษรของหน่วยงานหรือฝ่ายที่เรามา โดยที่ผู้แทนสามารถสลับกันมานั่งได้ แต่ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าหาที่นั่งตัวเองไม่เจอแล้วก็ถามน้องๆอาสาสมัครที่อยู่บริเวณห้องประชุมให้นำเราไปยังที่นั่งได้ครับ สำหรับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้สมัครลงทะเบียนเป็นผู้สังเกตการล่วงหน้าตามหลักเกณฑ์การพิจารณาที่คณะกรรมการกำหนด ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆภายในงานสมัชชาได้นะครับ เช่น ตลาดนัดปฏิรูป การประชุมวิชาการช่วงพักกลางวันและช่วงเย็นเป็นต้น หากท่านสนใจติดตามการพิจารณาระเบียบวาระในห้องปฏิรูป 1 และปฏิรูป 2 สามารถรับชมการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์วงจรปิด ณ บริเวณห้องสานสัมพันธ์เครือข่ายได้ครับ ถัดจากจุดแลนด์มาร์ค ท่านจะพบกับนิทรรศการภาพถ่าย อุทกภัย 2554 คนไทยไม่ทิ้งกัน และพื้นที่ตลาดนัดปฏิรูป ซึ่งมีกิจกรรมมากมาย ทั้งนิทรรศการ เวทีเสวนาวิชาการกลุ่มย่อยๆ การกล่าวแสดงความมุ่งมั่น การแสดงศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมฉายหนังสั้น และห้องสื่อมวลชน ซึ่งปีนี้เรามีเครือข่ายวิทยุชุมชนเข้ามาถ่ายทอดเสียงไปยังทั่วประเทศ อย่าลืมหาโอกาสไปชมนะครับ นอกจากนั้นด้านซ้ายมือยังมีห้องปฏิรูป 3 เพื่อติดตามการดำเนินงานตามมติสมัชชาปฏิรูปครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2554 ด้วยนะครับ มาถึงเรื่องประชุมกันบ้าง เราจะประชุมอย่างไรนะ ในการให้ความเห็นในที่ประชุม สมาชิกจะต้องตั้งป้ายชื่อกลุ่มเครือข่ายของตนเองซะก่อน แล้วรอจนกว่าประธานเรียก จึงค่อยออกความเห็นได้ครับ ส่วนเรื่องการออกความเห็น ผมอยากให้สมาชิกออกความเห็นด้วยลักษณะกัลยาณมิตรนะครับ เพื่อให้การประชุมของเราเป็นไปอย่างสมานฉันท์ตามปรัชญาของสมัชชาปฏิรูประดับชาติครับ ขอบอกกับทุกท่านที่มาประชุมว่ารายละเอียดของงานนี้ปรากฏอยู่ในสูจิบัตรของงาน และใคร่ขอฝากให้ทุกท่านศึกษาวิธีการประชุมในห้องประชุมต่างๆ จากเอกสารที่ชื่อ แนวทางกระบวนการหาฉันทามติ และหากปฏิบัติตามจะทำให้การประชุมราบรื่นครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปว่าหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จท่านจะได้รับบัตรคูปองสำหรับนำไปแลกทานอาหาร ซึ่งบริเวณรับประทานอาหารจะอยู่ที่ศูนย์อาหารนานาชาติ ตั้งอยู่บริเวณชั้นใต้ดิน 1 หรือ B1 ให้บริการทั้งอาหารไทยและตะวันตก ในช่วงเวลาพักเที่ยงและช่วงเย็นมีการประชุมวิชาการที่น่าสนใจมากมายในห้องปฏิรูป 1 2 3 และ 4 ทุกท่านสามารถดูตารางกำหนดการจากในสูจิบัตรและเลือกเข้าร่วมตามความสนใจเลยครับ นี่ไงครับ พิธีเปิดการประชุมสมัชชาปฏิรูประดับชาติครั้งที่2กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ผมรู้ได้อย่างไรนะเหรอ ก็เพราะว่าในการประชุมสมัชชาปฏิรูประดับชาติ นอกจากจะมีการถ่ายทอดสดสมัชชาออนไลน์ ทางเว็บไซต์ของสำนักงานปฏิรูป www.reform.or.th เว็บไซต์เครือข่ายอาสาสมัครนักสื่อสารชุมชน หรือคอสช www.osch.org แล้ว ยังมีการจัดเวทีคู่ขนานผ่านเครือข่ายวิทยุชุมชนใน 7 ภูมิภาค ได้แก่ ภาคเหนือ จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคอีสาน จังหวัดศรีสะเกษภาคใต้ จังหวัดตรัง และจังหวัดระนอง ภาคตะวันออก จังหวัดฉะเชิงเทรา ภาคตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรี ภาคกลาง จังหวัดสิงห์บุรี และกรุงเทพมหานคร รวมถึงมีการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุชุมชนทั่วประเทศ 76 สถานีอีกด้วย สุดท้ายนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกจะได้ร่วมเรียนรู้กระบวนการสมัชชาปฏิรูประดับชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนานโยบายสาธารณะ จนได้ข้อเสนอที่ผ่านการรับรองด้วยฉันทามติจากสมาชิกสมัชชาปฏิรูประดับชาติครั้งที่2และร่วมขับเคลื่อนมตินี้ไปด้วยกันในที่สุดนะครับ สวัสดีครับ